ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาแบบนี้เรามาขยี้กันเรื่องราวของ สิบสอง คู่จิ้นนะคุณผู้ชมที่ใช้วลีเด็ดค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องๆแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะจะมีคู่จิ้นคู่ไหนบ้างยังคงอยู่ในความทรงจำของหลายๆคนยังคงรอคอยว่าอยากจะให้เขาเนี่ยโคจรกลับมาเจอกันกลับมาร่วมงานกันอีกจะเป็นไปได้หรือไม่ต้องรอติดตามนะคุณผู้ชมแต่เล็กซี่ขอรวบรวม สิบสอง คู่จิ้นที่เราค่อนข้างเสียดายแล้วก็อยากให้เขาเนี่ยโคจรกลับมาร่วมงานกันอีกเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยค่ะคู่ของน้องมิวกับน้องกราฟนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงแซงทางโค้งมากๆชาญชัยเดอะซีรีส์นะคะแจ้งเกิดน้องมิวสุภสิทธิ์น้องกราฟคณาวุฒินะคะจนหลายๆคนบอกว่ารอคอยอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาเจอกันนะคะแต่ก็อย่างว่าเวลาพอเหมาะพอเจาะก็อาจจะมาร่วมงานกันก็เป็นได้นะคะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่ของน้องคริสนะคะกับน้องสิงโตนั่นเองคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เคยแจ้งเกิดในโซตัสเดอะซีรีส์นะคะกลายเป็นคู่จิ้นที่มาแรงแซงทุกโค้งจริงๆนะคะก็รอคอยค่ะว่าอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาร่วมงานกันอีกจะเป็นไปได้หรือไม่แต่ตอนนี้ต่างคนก็แยกย้ายกันไปเติบโตก่อนนะคะมาคู่ต่อไปน้องมีนกับน้องแปลนนะคะคุณผู้ชมในบังเอิญรักนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่สร้างปรากฏการณ์เช่นกันแต่น้องก็แยกย้ายกันไปเติบโตนะคะน้องมีนก็มีงานของน้องน้องแปลนก็มีงานของน้องนะคะแต่เล็กซี่เชื่อแน่ว่าโอกาสที่จะกลับมาร่วมงานกันก็มีสูงนะคะมาคู่ต่อไปค่ะน้องแม็กกับน้องตุลนะคะพฤติการที่ตายค่ะหลังจากที่ฝากผลงานไว้กลายเป็นคู่จิ้นที่เขาเรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่ดุดดื่มและดุเดือดมากๆโดยเฉพาะฉากเลิฟซีนนะคะตอนนี้น้องตุลก็บินไปเรียนต่อเมืองนอกนะคะส่วนน้องแม็กเนี่ยก็เดี๋ยวก็คงจะมีผลงานเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะต่างคนต่างเติบโตในเส้นทางของตัวเองค่ะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเพิร์ธกับน้องเซนกันบ้างในบังเอิญรักนะทุกๆคนก็มีโอกาสติดตามผลงานของน้องนะคะโอกาสที่จะโคจรมาเจอกันเนี่ยก็ต้องรอจังหวะที่เหมาะเจาะนะคะเพราะว่าน้องเพิร์ธเนี่ยก็เป็นนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วนะคะในส่วนของน้องเซนก็เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง สาม เอส ดี เช่นกันก็รอค่ะว่าวันหนึ่งนะทั้งคู่ก็อาจจะโคจรกลับมาเจอกันก็เป็นได้มาคู่ต่อไปค่ะคู่นี้ก็เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์เลยถ้าย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะละครเรื่องนี้มาแรงมากๆ Love Sick นะคะแจ้งเกิดน้องไว้กับน้องกัปตันค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยและแฟนคลับของเขายังคงเหนียวแน่นและยังคงรักไว้กับกัปตันรอให้เขากลับมาร่วมงานกันอีกนะคะเอามาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่ของน้องจุงกับน้องนายกันบ้างจุงอาเชนนะคะกับน้องนายกรชิตนั่นเองค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ มาแรงในช่วงนั้นนะคะเดือนเกี้ยวเดือนสองหลายๆคนหลงรักและชื่นชอบมากนะคะต่างคนก็ต่างเติบโตไปในเส้นทางของตัวเองน้องจุงก็มีผลงานใหม่ๆนะคะน้องนายก็มีผลงานก็คือถือว่าเป็นหนึ่งคู่จิ้นที่เราอยากจะให้กลับมาเจอกันค่ะอ่ะคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่ของน้องก๊อตอิทธิพัฒน์นะคะกับน้องบาสสุรเดชเนี่ยแหละค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงจริงๆในช่วงนั้นเดือนเกี้ยวเดือนนะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แจ้งเกิดน้องก๊อตกับน้องบาสกลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่นะฮะของวงการซีรีส์และสิ่งที่สำคัญมากๆนะคุณผู้ชม เราก็รอว่าวันหนึ่งเนี่ยต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโตแล้วและทุกคนก็เติบโตแล้วจะกลับมาร่วมงานกันอีกนะคะน้องซีกับน้องเซนนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะที่แจ้งเกิดในซีรีส์เรื่องดังนะคะ วาย อาร์ ยู นั่นเองซีพฤกษ์ตอนนี้ก็เติบโตนะเขาก็มีคู่จิ้นคู่ใหม่ก็คือเป็นซีพฤกษ์กับนูนิวนะคะส่วนน้องเซนก็เติบโตในเส้นทางของการทำงานของตัวเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เราลุ้นนะแต่ไม่รู้ว่าโอกาสที่จะกลับมาเจอกันได้หรือไม่มาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมขาน้องเมฆนะคะกับน้องมาร์คนั่นเองขั้วฟ้าของผมนะคะถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องที่เขาร่วมงานกันหลังจากนั้นค่ะน้องเมฆก็แยกย้ายไปเติบโตนะคะก็ถือว่าเป็นผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระนะคะก็ออกจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอกาสที่น้องเมฆกับน้องมาร์คเนี่ยจะกลับมาเจอกันหรือว่ากลับมาเป็นคู่จิ้นคู่กันได้อีกหรือไม่นะคะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องพร้อมกับน้องเบนซ์กันบ้างคู่นี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอินในซีรีส์นะคะ Ends of Love เหนือพระรามนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งคู่จิ้นที่โด่งดังมากๆในช่วงนั้นพร้อมเบนซ์เบนซ์พร้อมเนี่ยหลายๆคนก็หลง love หลงรักกันไปนะคะต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเติบโตค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นหนึ่งคู่จิ้นที่เราเสียดายและอยากให้เขาเนี่ยกลับมานะอ่ะคู่สุดท้ายคู่ที่สิบสองค่ะคุณผู้ชมน้องก้าวนพเก้านะคะกับอีกหนึ่งคนก็คือน้องเอิร์ธนะคะที่ตอนนี้เนี่ยมีผลงานคือรุ้นรัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นกันในซีรีส์เรื่องด้ายแดงนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แจ้งเกิดทั้งคู่น้องก้าวนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่การแสดงดีมากๆและหลังจากนั้นก้าวก็มาเติบโตเนาะก็น้องก้าวเนี่ยก็เขาก็จะมีคู่จิ้นของเขาและตอนนี้เนี่ยรอติดตามผลงานของน้องก้าวนะคะกับน้องอัพน้องอัพเนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นก้าวอัพนะคะส่วนในส่วนของอีกคนนึงเนี่ยน้องเอิร์ธเนี่ยก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ผลงานรุ้นรัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราก็รอซีรีส์เรื่องใหม่ๆโอกาสที่จะกลับมาเจอกันก็รอลุ้นละกันค่ะเอาเป็นว่าการพบก็ต้องมีการจากการเริ่มต้นก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็ถือว่า สิบสอง คู่จิ้นซีรีส์วายนะคะที่รวบรวมมานะคะคุณผู้ชมเราก็รุ้นเราก็รอว่าให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาเจอกันได้หรือไม่รอติดตามค่ะเอาเป็นว่าฝากติดตามขยี้บันเทิงด้วยนะคะทุกแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok นะคะก็สามารถ กดไปได้เลยนะคะรวมไปถึงในส่วนของรับชมเราสดๆ ผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่าน หน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ ที่ MAYA HOTNEWS ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวนะฮะไปหาคู่จิ้นสักคนหนึ่งก่อนค่ะ